มาเลยจ้า
อืม อันนี้คืออะไรจ๊ะ
ทีนี้เป็นที่นั่งเล่นกินอาหารเช้า
โอ
อย่างนี้เลย้อ่ะ เป็นต้นผลไม้เท่านั้นเลย
เป็นต้นผลไม้ทั้งนั้นไม่ใช่เท่านั้น
ใช่ ทั้งนั้น
เออ โอ้
น่ารักมากเลยอ่ะใช่มาทางนี้เลย
พรมสวยมาก อันนี้คือถุงอะไร
ตู้ขยะ
<laughs> ไม่
มาเลย
โกไป
อันนี้ไม่ใช่น้ำอันนี้ไม่ใช่น้ำก๊อกน้ำนะ อันนี้น้ำที่มาจากภูเขาเลย
อืม
ใช่เขาก็เดินท่อมา
โอ้
น้ำมาจากภูเขานะ ดูสิ ตรงนี้เลยมาเลยจ้า มาตรงนี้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 เดินมาแล้วก็ ไปลงในสระว่ายน้ำ อย่างนี้
อืมอ้าว แล้วทำไมที่สระว่ายน้ำไม่มีน้ำ
ก็เขาก็เปิดฝาไว้
เอาออกใช่ไหม
ใช่เอาออกเลย อันนี้ต้นแอปเปิ้ลอ่ะ
โอ้ นี่ลูกแอปเปิ
ใช่ลูกแอปเปิ้ล
ล แอปเปิลเขียว
แอปเปิ้ลเขียว
กินแล้วจะได้ถ่ายดีๆ
ใช่แล้วก็ตรงนี้เป็นที่นั่งกินข้าวนั่งเล่น
อืม
ใช่อันนี้ลูกเชอรี่เด้อ
โอ้ ลูกเชอรี่
ดูสิ เป็น กินได้หมดเลย กินได้เบิร์ด ตรงเนี้ยสามารถปูเสือแล้วก็นั่งกิน
ปูอะไรนะ
ปูเสือ
ปูเสือ
ปูเสือแล้วก็นั่ง
เอาใหม่ปูอะไรนะ
ปูเสือ
ไม่ใช่
ปูเสือ
ไม่ใช่
ปูเสือ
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 โอ
ตรงนี้เลยแล้วก็นั่งได้นั่งเล่นได้
้ อืม
ตรงนี้ยาวไปถึงตรงนี้เลย มาเลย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  เมื่อเช้าอ่ะเรานั่งตรงนี้แล้วก็กินอาหารเช้าตรงนี้เลยนะ
อื
สวยมาก
ม
อันนี้ต้นทับทิม
นี่ต้นทับทิม
ใช่
แต่มองไม่เห็นลูกทับทิม
ต้นทับทิม ใช่ผมว่าเขาก็เอาไปหมดแล้วแล้วฝั่งนู้นก็เชอรี่แล้วก็ ต้นถั่ว
ต้นถั่วด้วย
ก็จะมีนะน่ารักมากอ่ะน้ำนี่นะเย็นมากน้ำเนี่ยมาจากภูเขาเหมือนกัน
หืม อืม
น้ำเดียวกับฝั่งนู้นเลย
อันเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่น้ำเย็นมาก
เป็นน้ำจากภูเขา
ใช่ น้ำใส
น้ำสีฟ้าเลยนะนี่ เอ้ย สีเขียวนี่
ฟ้าเลย น้ำใสมากเลยอ่ะดูดิสวยสวยมาก สะอาดมาก ขอบคุณหลายๆเด้อ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูในบ้านซิมีอะไร
ไปดูในบ้านด้วยเด้อ
อันนี้เป็น villa ของใครนะ
เป็น villa แล้วเช้ามา แต่ว่าราคาไม่แพงอย่าเพิ่งมาบอกราคานะราคายังไม่แพงยังไม่บอกราคาเท่าไหร่
<laughs> โอเค เดี๋ยวเราดูเสร็จก่อน
ใช่
เราค่อยมาเดา
อันนี้ก็ยามของเรา
เมียวเมียวเมียว
มาเลย
อุ้ยอันนี้ดอกอะไร
โอ้ยนี่ไง อันนี้ก็ดอกสีขาว
โอ้ดูสิเข้ากับเธอมาก อืม
น่ารักไหม
ใช่ดูแล้วนี่ล่ะ
ดูดิ ดอกสีชมพูด้วยอ่ะ
โอ
ใช้่น่ารักไหมอ่ะ
มาก
ใบเด้อ ตรงนี้เป็นหน้าบ้านของเรา
หน้าบ้านของใครนะ
ของเขา
<laughs> อืม
ตรงนี้ก็ต้องถอดรองเท้าแล้วก็ขึ้นมา
ไอ้นี่เขาเอาวางไว้ทำไมนี่
อะไรนะ
เนี่ย
เขาทำให้ไงกินก็กินไม่กินก็ไม่ต้องกิน
อืม กินก็กินไม่กินก็ไม่ต้องกิน
ใช่ อันนี้บรรยากาศ villa ของเราดูดิ
ของใคร
ของเขา
ฮะ
ของเขา
ของเขา
เออ
โหพรมสวยมากเลย
ใช่ แล้วก็วิวอย่างนี้เลย ใช่ ขออนุญาตเปิดประตูก่อนนะ
<laughs> ไหน ทำไมดิ
ฮะ
โอเค
ขออนุญาตเปิดประตูก่อนนะ
โอเคเปิด
นี่เลย ดูวิวสิสวยมาก สวยจริงๆ
โอ้ผลไม้
แต่ว่ายังไม่บอกเลยราคาเท่าไหร่ล่ะ
โอเค
แต่ว่าราคานี่น่ากลัวมาก ขออนุญาตปิดประตูก่อนเด้อ
มุมทานข้าว
ขออนุญาตปิดประตูก่อนได้ไหม
ฮะโอเคปิดประตูก่อนเดี๋ยวยุงเข้า
ขออนุญาต ปิดประตูก่อนนะโอเค
<laughs> โอเคอ๋อประตูที่อิหร่านต้องปิดแบบนี้ใช่ปะ
ใช่อย่างนี้เลย
อันนี้คืออะไรนี่
อะไรนะ อันนี้เป็นลักษณะเป็นเครื่องทำอุ่น
เครื่อง
เครื่องทำอุ่นคือเป็นลักษณะว่าเวลาที่หน้าหนาวไง
หน้าหนาว
หน้าหนาวคือ เอาไม้ใส่ไปตรงในเข้าไปข้างในเลยไง
อืม
เอาไม้ใส่ข้างในแล้วก็ทำให้อุ่นๆเลย
อืม
ใช่ไงเพราะว่าหน้าหนาวตรงนี้หนาวมาก
หนาวมาก
จะบอกให้ ตรงนี้เป็นห้องครัว
ห้องครัว
ว่าข้างบนก็มีแต่ว่าเป็นสองชั้นข้างบนเราขึ้นไม่ได้เพราะว่าเขาก็ปล่อยเช่าไปให้อีกคนหนึ่งแล้วอันนี้เป็นห้องนอน
อืม ห้องนอน
ใช่ แล้วตรงนี้เป็นห้องนอนแต่ว่าพอเก็บของก็ได้หลอกประตูแล้วแล้วก็อันนี้เป็นห้องน้ำ
อืม ห้องน้ำของอิหร่านก็จะมีเป็นชักโครกแล้วก็มีเป็นห้องน้ำอันนี้
ใช่
อืม
อย่างนี้เลย
ชาดีดาดีดัด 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 ชาดีดาดีดัดชาดาดัดชาชาตึงดึงตึงดึงตึงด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 ึงตึงดึงตึงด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 ึงตึงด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 ึง โอเค พอ โอเค